นะครับ ครับ ครับ จับแล้วไม่ลื่นนะครับ ถึงจะโดนเหงื่อ อย่างไรก็จะหนึบมือครับ ด้ามลูกโม่ลื่นก็ตรงร่องนิ้วแล้วครับ ฝากติดตามชมด้วยครับ นะครับนิ้ว เต็ม จับและไม่ลื่น รับประกันครับ ติดตามชมนะครับ ตอนเสร็จที่สมบูรณ์ครับครับ ช่องช่างไก่นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าอยากได้เหมือนสมิธก็จัดให้ครับ เป็นแอตตาคาดิก โม่9นัด เป็น22แมกนัมของสเปนนะครับ ไม่ใช่ของสมิธ แต่อยากได้หล่อเหมือนสมิธก็จัดให้ได้ครับ อันนี้เป็นสักการลื่นร่องนิ้วนะครับ ถึงมีเหือก็หนึบมือไม่ลื่นครับ ฝากติดตามด้วยครับแอตตาคาดิกโม่